เช้าแล้วบ่แน่ยังกินอยู่บ่ยาน่ะ
กินอยู่
อืมเช้าแล้วก็ยาแล้วเอ้ยอืมมื้อนี้วันที่หยังมื้อนี้
เศร้า
วันที่ยี่สิบ
โดย
ยังบ่ได้โดนได้ฝนเลยนี่เออนับไปบ่บ่สี่ครึ่งเออ <laughs> เออสิบสี่ครึ่งจ้ะอืมโอ้เรากันอืมอืมต้องเอาอันนี้มาสิเห็นบ่นี่นี่นี่เราต้องมาสิสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงเบิดสุขุสุคนพ้อกันกับช่องสาวบุญมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้บ่ได้มาเนาะสาวบุญพักผ่อนบ่สบายพี่น้องเจ็บท้องมื้อนี้มีโอกาสก็เลยแวะเข้ามาอีกก่อนอ่ามาเบิ่งก่อนอ่าเป็นจั่งใดทั้งน้องน้ำฝนทั้งน้องปีใหม่เนาะสบายดีกันบ่อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยป้าเติมมาอีกวันนี้ท้องใสส่วนขี้ดินเป็นเอิดเติดบัดนี้อ่าเติมผู้ส่วนเข้าไว้ตารางเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเผื่อไว้มีแนวเฮ็ดแนวหยังต่อไปเนาะอ่ะเดี๋ยวสิเข้าไปถามข่าวทั้งน้องปีใหม่ป้าเด้อบ่ได้มามื้อหนึ่งเป็นเอิดเติดเลยบัดนี้เฮ้ท้องใสส่วนไปเบิดเลยอืมจักปานหยังบัดนี้เบิ่งย่างมาพี่กันโอ้นี่ยังบ่นี้ท้องใสเอาขี้ดินมาใส่อ่ะเรือนซานลานแป้นพี่น้องอ่ะเราเบิ่งเลาะเช้ากันอืมโอ้ยังได้ล้างบ่อันนี้คือว่าสีเปียกๆอืมอืมล้างบ่คือสีเปียกๆโอ้นั่งสูงแท้นั่งงาม
โอ้ยสบายดี
สบายดีทุรุยล่ะ
อู้
ทุ <laughs> เศร้าแล้วบ่
เช้าแล
ได้แม่น่ะนี่ทู
้ว
อ้าคือมัดผมจิกงามแท้เบิ่งดู
ทุ
ป้าหานแม่บุญก็บ่ได้แวะตลาดเลยขี้ลืมบ่ได้หนังกระติ้วไว้ใช้มื้อนี้
ทุกวัน
ซื้อเอา
ชื่อแล้วนี่
อืม
โรงเรียนบ่เอื้อย
โดย
อื อย่าบุญเจ็บท้องบ่ได้มาว่านนี้ <laughs> ติดน้ำใหม่นะพาใหม่ไปเจ็บท้องนำกันเลยเออไปโรงเรียนบ่แล้วเอื้อยเอ้าได้โรงเรียนใหม่อะเนาะ
โดย
พาเถอะ
Pada bit dia yang คุณจะขี้ขี้ร่นเว้ย
แบนเติดบาดนี้อืมมีแต่เอาโคนพื้นย้ายมาพี่เด้อบัดนี้มาข้างนี่
โดย
เออมาตุมาดังทั้งพี่
ดืนดืนดืน
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
บ่ให้บ่ให้ตบให้บ่ตะกัง
อืมกับหยัง
กินอันนะ
หือ
ชิ้นแล้วก็คั่วกุ้งไปช้อนมาไว้
คั่วกุ้งมาให้ไสไปซ่อน
โดยไปช้อนอยู่หันน้อง
อ๋อไปซ่อนซี้นอันซื้อมามื้อนั้นนะ
โดย
ยังบ่ได้เบิดอยู่
ยังอยู่
โธ่กินเป็นแท้
ยอมกิน <laughs>
<laughs> ไผไปเจ้าไปสอนกุ้ง
แม่นไปช้อนตอนแลงวานนี้
โธ่ ได้อยู่บ่
ได้
โอ้
ช้อนเทื่อเดียวนี่แกเอาแบบเอาแยงนี่
อือๆสอน
ได้แล้วถ้วยหนึ่ง
สอนอยู่หนองไผอะน่ะ
น้องนี้คนบ้านอันนั้นคนบ้าน
อ๋อเจ้าไปกับไผ
ห้วยไปกับนี่
อื
เพื่อนนี่แม่ตู้
มโอ้คักเด้เนาะกุ้ง
โดย
อ๋อมันสอนถูกปานนั้นคือบ่สอนขาย
<laughs> บ่ได้สอนขาย
ย้านเพิ่นร้ายบ่
ว่าถ้าเราเอากินเอาหยังเนี่ยเพิ่นย้านย้านเพิ่นเว้าอันนี้สอนกินสอนหยังมันเป็นน้องเขา
โอ้ อ๋อๆ
แต่ว่าเพิ่นบอกให้ไปสอนเวลาอยากกินอยากหยังก็ไปสอนเด้อเพิ่นว่าก็เลยไป
อ๋อแล้วว่าเป็นหนองรวมหนองหยังบ่แม่น
บ่ สอนน้องเพิ่น
อืมอือๆ
នៅតូនមកបាបនេះមុំមក
โอ้ผู้ใดท้องดีนี่เฮ็ดกุ้งเต้นมะกอกใส่บู๊ยอยากเดะ
คั่วเอาแล้วก็ได้ลงสำหันแหน่
อืมลูกก็สิยากหยังคันลูกอยากก้อยก็ลูกก็คั่วซะก่อนแซ่บใด
โดยลูกบ่อุ
อูเอา
อุเอา
อืมเฮ้ยเฮ็ดปิ้นหลังแท้แท้เด้อันนี้เฮ็ดปิ้นหลังแค่ข้อยแท้เด้อันนี้ว่ารู้คือเก่าแล้วคนรู้
เออ
แม่ตู้เด้เป็นจั่งใดแม่ตู้ กินข้าวแล้วบ่เจ้าน่ะจ๊ะเบิ่งหน้านี่กว่าเบิ่งหน้านี่กว่า <laughs> ทองใสเด้ไปไส
ยังเอาไปอันนี้เตาเพิ่นจูดเตาแล้ว
อืมติดแล้วบ่
จักนำเพิ่นว่าติดบ่หรือบ่ติด
อื
เห็นตอนแลงเพิ่นหากะจูดตอนแลงวานนี้เพิ่นมาอยู่ดินทรายไว้แล้วเพิ่นก็ออกไปื
ม อือๆๆ อ มอยู่เบิดแล้วเด้เนาะพู้เพิ่นเอาไว้ทางตารางอืมไว้ซั้นแล้วแล้วก็หะอย่าให้เด็กน้อยขึ้นคันขึ้นแล้วมันเจือน
โดย
อันนี่เด็กน้อยผู้เดียวนี่มันบ่ขึ้นดอกนี่ๆๆๆ <laughs> อะทุใหม่เด้อลูก
ท
ทุ
รู้แล้ว
นี่เซาแล้วบ่แน่ยังกินอยู่บ่ยาน่ะ
ุ กินอยู่
อืมเซาแล้วก็อย่าแล้วอืมเก็บไว้อืมเซาแล้วก็บ่ให้กินถ่ายหักถ่ายอยู่บ่
บ่
อื
ถ่ายปกติมื้อละเทื่อของเพิ่น
ม อืมๆๆคันเซาแล้วก็หยุดให้กิน ได้จักมื้อแล้วบ่คะมันน่ะ
ฮะ
ได้จักมื้อล่ะ
เช้านี่บ่
เอออันบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายได้
แต่มามื้อมื้อมาแต่โรงหมอแบบมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นก็ถ่ายแบบสองเทื่อแล้วเพิ่นก็เซาเซาเลยบัดนี้
อื ม อืมๆๆยังแนมยังเฮ้ยเอ้อมัดผมงามแท้อันนี้มัดผมงามแท้อันนี้
จะ
เออนี่เพิ่นเก็บเออเก็บกวาดไว้ซี้แหละอืมเก็บกวาดไว้ซี้แหละพื้นเราก็เอามาไว้ดังทั้งพี่เบิดเลยมันจั่งสะอาดอืมเวลาแขกไปไทมา
ทุยาไปเลย ป้าป้าให้ไปเห็นนะบุกละกันปะ น้องอะไรงอนปะ
ใส่
เดี๋ยว
ใส่อยากไปเด้อยากชวนหลานไปเด้ไปตู้นี่ก็ได้บ่ได้อยู่เด้ออย่าให้หลานลงขี้ดินนะเด้อ
ทุทุยาไปเลย
ไปได
ทุทุยามามา
ไปไสนั่นหึ
นี่ไปเฮือนแม่ตู้นี่
ไปเฮือนงอดตีนัวล่ะ
เออไปเล่น
ไปเล่นเฮือนงอดเนาะ
เออ
เออคุณเป็นกระตุงมัน
มันกินข้าวดีอยู่บ่
ไป
โอ้เถอะเอ้นะ
ไม่
กิน
อืม
ต้มลูกต้มแล้วก็ใส่ไข่ใส่อันนั้น
อืมๆๆๆอืม
หมู
เออไปนั่นแหละสิได้ใหญ่
กิน
ไปแล้ว
ไวๆ ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่บ๊ายบายดู
อยากไปเร็วๆบายบายล่ะ
บาย บาย
ไปแล้ว
เดี๋ยวหาแพ้พุ่นยังให้มีตู้เจ๊พุ่นเนี่ยงวกหน้างวกหลังอยู่ <laughs> อยากไปเล่นอืม <sighs> เก็บไว้เป็นเออเติดคักปานหยังบัดนี้
โดย
อืมจั่งซี้ไหมโอ้ทางหน้าก็เป็นคักปานหยังบัดนี้อืมน้อยไปโรงเรียนมาแล้ว
ไปแล้ว
ทำความสะอาดเรือนบ่หรือว่าแนวใด
ถู
เออถูก็อัดไว้เด้อประตูอ้าไว้เอาขี้ฝุ่นบ่
บอกให้เพิ่นถู
<laughs> ถูทุกมื้อ
เมื่อวานนี้บ่ได้ถูถูมื้อนี้
เออบางมื้อเอา
โดย
เรือนเรายังบ่ได้อยู่กวาดอยากถูได้อได้เรือนใหม่เนาะ <laughs> อืมอาเราต้องใส่ไปดังไปอันนั้นใส่เตา
โดย
อืมมื้อนี้วันที่หยังมื้อนี้
เช้า
วันที่ยี่สิบ
โดย
ยังบ่ได้โดนได้ฝนเลยนี่เออนับไปบ่บ่อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ
โดย
วันที่ยี่สิบแปดก็เบิดเดือนนี่ตื่นมาก็วันที่หนึ่งโอ้ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพี่ก็เฮิงเฮิงบ่ได้ซะลูกสิเว้าเอื้อยเว้าน้อง
ก็ประมาณยี่สิบห้านี่สิบอกเพิ่น
ยี่สิบห้าบ่
โดย
กะเกียมทันบ่ยี่สิบห้าบอกแต่ที่เช้า <coughs> นี่ไปแล้ววันที่นั้นวันที่ยี่สิบหกยี่สิบหยังก็มันกะเกียมแล้วบ่เฒ่าก็แต่บ่พักแล้วน่ะ
ยัง
ไปเบิ่งแล้ว
โดยไปตอนแลงวานนี้
เออไปจอบอยู่
จอบตอนแลงวานนี้
เออมีผักหยังแหน่ร้าน
มีผักสลัดแล้วก็ผักอันนี้ผักบัวผักหอมผักกาด
อืมแนวใส่ลาบแหน่เนาะ
โดย
อือๆๆๆแนวใส่ลาบใส่ก้อยหั้นแหละอ่ ยับเข้ามาเด้อพี่น้องเอ้ยวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกสมมุติยี่สิบหกนี่ก็กะเกียมแล้วหาอัน หาอันหยังมาเตรียมเมี้ยนแหล้วหมากพร้าวหมากกล้วยเนาะ
โดย
คันเตรียมวันที่เอ่อเตรียมไว้แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดพู้นแหล้วหาหมากกล้วยหมากพร้าวมาเมี้ยนเด้อยอด
โดย
ยอดอ้อยน่ะไผบ่ฟ้าวเอามาอย่ามันเหี่ยว
แต่ฮอดมื้อนั้นก็ไปเอาก็ได้ยอดอ้อยมันมีอยู่
อืม วันที่เจ็ดเราจั่งหาหมากพร้าวหมากหยังกะเตรียมไว้
โดย
อืมวันที่ยี่สิบแปดจั่งหายอดอ้อยงามๆเด้อหายอดกล้วยงามๆยอดอ้อยอืมโอ้อืมโอ้เพิ่นทาสีเรือนสาวแต๋วแล้วแล้วบ่
เพิ่นว่าแล้วเหลือแต่เก็บเก็บสีนั่นแหละ
อ๋อเหลือแต่เก็บสี
โดยแล้วก็
อืม
ยังอันนี้เสาอิหยังนี่แหละ
อืมสาวแต๋วเมือบ้านพู้นบ่
บ่ได้เมื่อบ่
อืม
บ่ได้เมื่อเพิ่นย้านว่าเพิ่นยากลูกเพิ่น
อืมอืมดังไฟเฮ็ดหยังบ่ได้หนาวเดะนี่อืมหาฟืนมาไว้นำ
มีตู้ดังกลางคืนกันดึงกลางคืน
โอ้กลางคืน
โดย
ดังให้หมา
ดังให้มามามันนอน
อืมดังให้หมามายังเบิดทุกตัวบ่
ยังตัวเสียตัวน่ะ
ตัวดำน่ะ
โดย
แต่กี้สี่ตัวบ่แม่นบ่
แม่นเหลือสาม
อ๋อ
เหลือตัวดำตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้สอง
คือว่าเห็นแม่ตู้เอายาให้กินบ่มื้อน่ะ
ยานมันเป็นไข้
มันเป็นไข้กินแล้วเซาบ่
<laughs> มันก็กินข้าวตอนนั้นมันบ่กินข้าวกินให้มันกินยาพารามันก็กิน
เอ
วันนี้มันก็กินข้าวแล้วก็แบบ
อ มันวิทย์เดือนสี่ว่ารอดปะย่างเลาะๆรอบๆเบิ่งก่อน
<laughs> โดย
ถ้าใส่ได้หาขี้ดินมาใส่นำอยู่บ่เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนโอ้เรือนชานลานแป้นนะอืมถูกี้นี่บ่คือว่ายังเปียกอยู่
แม่น
เอ
ว่าสิขึ้นไปปิดประตูข้างนั้นก็มันยังอันนั้นอยู่
อ อืมใส่น้ำลายอีหลีเห็นเปียกเออแล้วก็อัดแล้วเออต้องใส่อันนี้
โดย
เกียร์นี่อืมกวาดสะอาดสะอาดนี่ยังมองนี่แหละมันเลิก
ยังมองนี้กับมองนี้
อืม ยังนี่แหละต้องใส่ขุดๆมาพอเช้า
โดย
เออเออใส่แล้วกันอันนี้อัดแกะบ่อันนี้ฮะ
แล้วว่าล็อกอยู่เทิงบ่นั่นน่ะล็อกอันอยู่เทิง
อ๋อ อืมเอ้าทางแม่สร้างเฮาแรงบ่แล้วบ่โดยสบายดี
เก็บเศษก่อน
เออเก็บเศษเออๆๆระวังได้ <laughs> เออระมัดระวังขึ้นโอ้โหเก่งพอเราอืมเออได้ลูกสาวมาช่วยนำนี่บ่ลูกสาวนะเอออายุจักปีล่ะเออลูกสาวเรา
บ่มีน้ำสิบสี่ครึ่งเห็นสิบสี่ปี
เออ
ยังมีเครื่องไฟอีก
สี่ครึ่งเออ เออสิบสี่ครึ่ง เหรอ อืม โอ้เราก็ได้ วัด สร้างมายิงเนาะได้ซำนี้ก็เก่งแล้ว บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซั่นนี่ล่ะ อืม ใครคนนี้ อืม อ่าคือเป็นจั่งซี้คือ
แห้งแล้วทางนี้
ฮะ
ทางนี้แห้งแล้ว
เออมันแห้งแล้วงับประตูแม่ บ่เห็นประตูแต่โดนเราเฮ็ดหยังประตูไปแห้งแล้วบ่
แห้งแล้ว
ขึ้นสัมผัสดูคันแห้ง อืม หอมกุ้มๆบาดนี้ อืมหอมกุ้มๆบาดนี้งับเข้าในประตู มันขี้ฝุ่น อืม ใส่ได้ไว้ อืม อืม งับไว้ โอ้เตอะ เอาไข่ตัวนี้ออกบ่ ทางนี้เราล็อกไว้ก็ได้ติ
โดยได้
เออล็อกไว้ข้างนี้เออ เออหลับถึงบ่
ถึงอยู่
ฮะ
บ่ถึงปานใดแหละ
เบิ่งเอาอีกดึกเข้าจ้ะ ดึก
อ่ะเดี๋ยว
อ่า เออ เอาล็อกไว้ล็อกทางลมกัน บ่ตัวนี้บ่ล็อกก็ได้ติ
ลักแล้วตัวนี้
เออล็อกไว้ก็งัดแม่นเออจังซั่นน่ะ เบิ่งเบิ่งดูไหลทาง บ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อแล้วได้นี่ เวลาเราล็อกเพื่อนนี่ เราล็อกแล้วเราต้องเอาอันนี้มาซี่เห็นบ่ นี่ นี่นี่เราต้องมาซี่ อืมเวลาบ่พื้นกันโจรเนาะเขา งัดผู้ลางโคโจรนี่ลางคนเขาสิโต๊ะโต๊ะโต๊ะคันเฮาบ่บ่บ่อันนั้นน่ะ นี่คือกันเห็นบ่ ถ้าว่ามีเครื่องมีของเจ้าล็อกเด้อแม่สิบอกต้องหาเสือกหรือว่าอิหยังก็ได้มามัดนี่
โดย
อือเราต้องมัดละเอียดเบิดเด้ คือตัวนี้มันบ่มีแนวงัดนี่ ลูกก็เอาเชือกจ้องมาใส่กันเอา ต้องล็อกดีๆเบิ่งดีๆเฮือนซานซุมื้อนี้ คนเฮาน่ะ ต้องให้ท้องใสเบิ่งเวลาเฮาออกไร่ออกนาหรือว่าเวลาออกนาในตู้เราอยู่เฮือนบ่
โดย
อยู่กับผู้เฒ่าน่ะอยู่แต่อยู่เฮือนละล่ะ
<laughs> อยู่กันละไป <laughs> อยู่กันละไม่ได้อยู่แบบนี้แล้วไป
เออ อยู่ซื่อๆน่ะบ่เบิ่งนะ เราต้องล็อกคักๆเรามีเครื่องมีของ อืมคักอีหลีบาดนี้เอามาเบิ่งแจ้งควังเนี่ยอืมคักแท้นี่เอากระผูกเอาเสื้อมาผูกใส่เอาเสื้อหรือว่าลวดอืมคักตอนนั้นยังหมิ่นอยู่เด้อันนี้เศร้ากินเลยเด้
โดย
ตอนนั้นยังหมิ่นหุยหุยอยู่ตอนนั้นกลางคืนก็เปิดไฟเด้
เปิด
อ่า
หน้าบ้านกับห้องน้ำ
อ่าห้องน้ำเวลาเฮาลุกกลางค่ำกลางคืนเนาะ
โดย
เปิดห้องน้ำไว้ประตูแล้วมันยังกระชอบเข้าแล้วบ่
เราไปชี้เขา
อันนะ
โดย
อ่าเราบ่ได้เว้าแนวใดบ่ใกล้สิขึ้นเรือนขึ้นชานนี่
บ่มีแต่เรามาบอกว่า
ว่าแนวใด
ทำมือขึ้นเฮือนขึ้นหยังก็ไปบอกพี่น้องหั้นแหละแล้วว่าจั่งใดจั่งใดบ่ฮู้ก็ถามเพิ่น
อ่า เออ เออ
เพิ่นผู้เคยขึ้นเฮือนขึ้นหยังมาก็
อืม
แบบมีหยังแหน่มีหยังแหน่ก็กะเตรียมไว้เพิ่นว่า
อืมอืมอืม
เดี๋ยวพอมันฮอดมือมันอะดีหั้นเราสิหาบ่ทันเพิ่นว่า
อืมอืมอืมเรามาบอกบ่
เพิ่นมาบอกว่าซี้ โดย
อืมแม่นความลาวหั้นแหล้วฮอดมื้อฮอดยามแล้วกะเกียมบ่ทันเด้หามะพร้าวมาไว้กล้วยกล้วยก็เป็นเครือพู้นบ่เพิ่นว่า
โดย
อืมเอ้ามานั่งอยู่ตินี่ก็เพื่อนดีก็บ่ได้ไปดอกให้ทั้งพ่อเราไปนี่ได้ออกมาที่พ่อเราไปสบาย <sighs> มื้อนี้จั่งใดบุเป็นมิตรอันซ้อนอย่าคืออันอิหยังบุมิดเงียบๆแบบหนึ่งนะเงียบเหงาแบบหนึ่งนะวังเวงวานนี้มีคนมาหลายบ่วาน
อืมมีมีหลาย
เออเพิ่นมาเล่นอยู่พี่บ่
เขาสว่างเสามุกเสาอิหยังเสานวลเสาหยัง
อืม อืม
มาหลายเต็มเตียงนี่แหละ
อืมเพื่อนเจ้ามันเป็นตาพักตาเซามันมีร่มหั้นระวังง่าไม้ดอกหั้นแหละอืมทางประตูเราก็มาบอกเด้
โดย
เนี่ยตัวใดหาไว้ได้ก็หาเนาะอืม <sighs> อันนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วพี่น้องเอ้ยอืมยี่สิบแปดแต่ก็วันที่หนึ่งได้บ่ได้สามสิบได้ <laughs> แม่นบ่
โดย
<laughs> บ่ได้ฝันหยังบ่คืนนี้เห็นว่าฝันมีตัวเด็ดซื้อเลขเด้
<laughs> บ่มีพันก็พันอันเก่าหั้นยามใดก็พันแต่อันเก่าหั้น
เอ้า แนวใดคือว่าฝันแต่อันเก่า
พันอันเก่าพันได้แต่ปลาอิหยังหั้นแหละ
อื
พันได้อย่างเดียวพันตอนนั้นก็พันว่าได้ปลาอันนี้ก็พันว่าได้ปลาขาว
ม ไปช้อนกุ้งวานนี่เด้มันเลยได้ปลา
สามโต
โอ้ ฝันได้ปลาสามตัว
โดย
อืม
ก็เพิ่นว่าเป็นหยังเลขป้าบ่ออกเมื่อคืนนี้เลขลาวบ่แม่
จักแล้วแม่บ่จักแม่นบ่เลขออก
จักแหล้วได้ยินครูบาเว้าลุกลงไป
อืมฝันฝันคืนนี้ออกคืนนี้มันบ่แม่นติ <chuckles>
<laughs> มันออกได้คืนนี้เนาะ
เออ
แต่ชื่อบ่ทัน
ซื้อบ่ทัน <chuckles> เออ คักแท้ <chuckles> ซื้อบ่ทันนะเพิ่นน่ะ โอ้ย เป็นจั่งใดบุ วุบๆ วับๆ วับๆ วีบๆ แท้น้อมื้อนี้
<laughs>
เป็นลอยๆ ลอยๆเจ็บคิงหั้นนะฝน แบบเจ็บๆแบบเวลาเราจับบ่ายเจ้าของแล้วมันเฮ็ดเจ็บเงี้ยเงี้ยเดะเจ็บคิง คือเพิ่นว่าสิไข้หวัดบ่ เวลาเราลูบคลำเจ้าของนี่มันเฮ็ดเจ็บคิงเหี้ยเหี้ย อืม โอ้ เด็กน้อยไปโรงเรียนเบิดเนาะ เว้ามื้อนั้นสิซื้อหนังยางมาให้เลา
โดยไปโรงเรียน
มื้อหน้าก่อนบ่ได้แวะตลาดมื้อเช้านี่ แบบคิดบ่พ้อออกมาแล้วก็หลับเลยนี่มาฮอดทางนี่ ถามว่าไปทางใดวะ ตื่นขึ้นนอนมานำรถแล้วแม่ก็เพลีย <chuckles> เลยนอนมานำรถนำ
โดย
ว่ามาเบิ่งก่อนทางฝนเฮ็ดหยังน้อวะ เออ ดีแล้วทองใสกวดขี้ดินเข้าไปเบิดแล้วเป็นคักปานหยังเด้บัดนี้ต่อหน้าเรือน แต่กี้หั้นตันหน้าเรือน บัดนี้คักปานหยังโล่ง เรือนก็งามบัดนี้ เดินก็โล่งคักคักคัก มีแต่ลักรั้วแหล้วเนาะฝนเนาะ
โดย
อ่า ลักรั้วนำฝนนี่ ประมาณจักลัก
หกลักหรือว่า
หกลักบ่
โดยเพราะว่าข้างหน้านี่ข้างนี้นี่สามแหละแล้วก็มาใส่อีกข้างนี้อยู่สองแล้วก็บอนนี้อันจงทางไว้
อืม อืม
ประมาณสองเมตรเพราะว่าจงทางไว้
โอ้ยจงน้อยแท้ ฝังไว้ก่อน มีรถมีลาจั่งก่นออกเนาะ
โดย
<chuckles> เออ อืม สิได้คันว่า โอ้ ตานางฮอดไสบ่ตานาง
นี่หอหลักนี่บอนเสือนี่
เออ ตานางหกก้อบ่ ก้อละสิบเมตร
แม่น
คือสมมุติว่าตานาง ใช้ตานางอีกก็ประมาณสามก้อพู้นแหล้ว ก้อละซาวเมตรนี่ เดินกว้างเดะ
โดย
เดินกว้าง เดินกว้างเดินยาว คันว่าเฮ็ดเอาแต่เรือนนี่สิได้อยู่
แม่น
มันกว้างมันบ่อันนั้นมัน สามโคนก็แพงเดะพี่น้องเอ้ย โคนจะฮอดล้านแล้วบ่จัก ซื้อปีกายนี่โคนละแปดแสน ซาวเมตร โคนซาวเมตรนี่แปดแสนปีกายนี่ แต่ปีนี้บ่รู้เท่าใด เขาซื้อมาให้เจ้านี่จักโคนเท่าใดบุ
คนสี่แสนคนเป็นสิบเม้ตร
โอ สี่แสนละสิบเมตร
โดย
แม่เคยซื้อมีแต่โคนซาวเมตรแล้วก็แปดแสน คันยังคือเก่าไคอยู่เนาะ โอ้ แปดแสนก็ให้ซื้อเองกว่าเจ้าแต่นี่ไปหาอั่นไม้ใหญ่เป็นเสาสิได้หรือบ่
<laughs>
<chuckles>
มีแต่นั้นแหละเอา ก่อนไม้สังไพแล้วนี่
อืม
มานี่อ้อมมาเอมนี่
มาโตะได้ยามนาเจ้าต้องเฮ็ดได้นี่
โดย
เฮ็ดหัวได้ยามนาเอาลวดเอาไม้จังไผก็เอาลวดมัด
โดย
อืมสิบบ่ได้ซาวบ่ได้ก็ได้เอาไม้มาตันเอาเพิ่นช่วยเอาส่ำนี้แหละ อืม อืม หกหลักมันก็บ่นั่นเนาะหกหลักก็หลักหนึ่งเท่าใด นี่ก็
เก้าสิบบ่
โอ้
หรือว่าแสน
จักแม่ซื้อตอนนั้นมันก็ แต่ละบ่อนก็ขายบ่คือกันเดะ
โดย
ลางบ่อนก็แสนลางบ่อนก็เก้าสิบ คันบ่ขึ้น
อันนี้หันถ้าว่าเอาเองหันเก้าสิบได้ยินทางบ่าวยาวเพิ่นว่าตอนนั้น
อืม
อันนี้เพิ่นมาส่งแล้วเพิ่นไล่เอาต้นละแสน
แสน โอ้ อืมๆๆกี้แม่นหั้นแหละ อือแม่ซื้อ แต่กี้ก็แพงคือกันอืม โอ้บ่ยาวเด้เนาะซื้อเนาะแล้วหัวอืมตานางเด้ซะก็เลาบ่
แม่น บ่ไล่
อ๋อ
ตะนางบ่ไล่ กับปูนสามซอบบ่
อืม อ่าถ้าพี่น้องก็บ่มีหยังดอกมื้อนี้มาเยี่ยมมาเลาะเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ออกอยู่บ่ผักหญ้าบ่พอสิได้ใส่ลาบใส่ก้อยอยู่บ่ฝนเอ้ย
บ่ได้บ่ทันเนาะ
บ่ได้บ่ทันซ้ำ
บ่ทัน
เอออ่ะจั่งใดก็อย่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็แวะมาอ่าคือเก่า อ่าเดี๋ยวจั่งพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้อ่า สบายดีทั้งน้องฝน
โดยสบายดี
โดย อ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ยับหมอจอจันกันเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ดนบ่นานเนาะเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งบัดนี้ อ่าเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งก็ฮอดแล้วมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเนาะอาจั่งใดขอบมกขอบใจขอบคุญขอบคุณเด้อเบิดสุผู้สุคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะ อ่าไปแล้วพี่น้องสำบายดี